พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับในวันนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเทศไทยมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน ภาคกลางและภาคตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยได้บางแห่งนะครับ เนื่องจากมีลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มกราคม ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศานะครับ กับมีอากาศเย็นถึงหนาวเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ สำหรับภาคใต้นะครับ ในช่วงวันที่ สิบเก้า ไปจนถึง ยี่สิบ มกราคม มีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อน พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน คลื่นลมและทะเลอันดามัน คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะครับ ก็จะมีคลื่นสูงนะครับ แล้วก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้นเป็นกำลังปานกลางนะครับ ต่อมาเช็คฝนตกรายจังหวัด ห้า วันล่วงหน้านะครับ ระหว่าง วันที่ สิบเก้า ไปจนถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีฝนตกนะครับ ส่วนภาคกลางนะครับ จะมีฝนตกได้เล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดกรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ราชบุรี ส่วนภาคตะวันออกนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้นะครับ มีฝนตกเล็กน้อยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา วันพรุ่งนี้นะครับ อังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีฝนตกครับ ส่วนภาคกลางนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ภาคตะวันออกนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ส่วนภาคใต้นะครับ ฝนตกเล็กน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และจังหวัดพัทลุง วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางไม่มีฝนตกครับ ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยจังหวัดระยองจันทบุรีตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกไม่มีฝนตกนะครับ ส่วนภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาส และสุดท้ายนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางน่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกไม่มีฝนตกครับ ส่วนภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาส และสุดท้ายนะครับเป็นการคาดหมายอากาศรายภาคหนึ่งสัปดาห์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เริ่มกันที่ภาคเหนือนะครับ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มกราคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ ไม่มีฝนตกนะครับสำหรับ หนึ่งสัปดาห์นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์นะครับ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มกราคม จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาไม่มีฝนตกนะครับ ภาคกลางนะครับ ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มกราคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาไม่มีฝนตกครับ ส่วนภาคตะวันออกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากตามแนวชายฝั่งนะครับ ตลอดช่วง โดยส่วนใหญ่จะไม่มีฝนตกนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ในช่วงวันที่ สิบเก้า นะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มกราคม มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ สุดท้ายนี้ก็มีข้อควรระวังจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันจันทร์นี้ โดยได้แจ้งเตือนนะครับ ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมไปถึงเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกนะครับ สำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยความระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ